นะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ตื่นเต้น ครับก็วันนี้นะครับก็ไม่ได้มาในฐานะของนนท์เดอะวอยซ์นะครับแต่วันนี้มาในฐานะของลูกศิษย์โรงเรียนสารศาสตร์พิทยาครับ
โอ้ยลูกศิษย์ ลูกศิษย์สารศาสตร์
ก็วันนี้ก็มีเด็กชายณัฐนนท์นะครับ
เข้าใจพูด
ก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้นะครับก็สวัสดีท่านทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้นำมาเพลงเดียวนะครับก็ยังมีอีกเพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้เป็นแนวเพลง แรกที่ผม ใช้ร้องตั้งแต่เด็กก็อยากให้ทุกท่านลองฟังกันดูนะครับ โอม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้อง อกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมไม่รักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์นึกว่าท่านช่วยเราผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ของ โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนและผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์นึกว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ล้มเลยเหรอ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงพร้อมไหมครับ
ไม่มีสัมภาษณ์เหรอ
พร้อมไหมครับ ปัจจุบันเอ้ยปัจจุบันนะครับเอาไว้ได้ตื่น